สวัสดีครับ ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ วันนี้ผมจะนำเรียนเกี่ยวกับการใช้เบรกเกอร์ ลูกเซอร์กิตนะฮะ ว่าทำไมเอ๊ะเบรกเกอร์เราติดไป มันมีปัญหาตัวส้มขึ้นมา อันนี้ของ Square D นะฮะ ถ้าเผื่อช็อตเนี่ย มันจะเป็นสีส้มขึ้นมา ใช่ไหมฮะ เราก็ต้องทิปกดล่างลงโยกขึ้นไปใหม่ ไอตัวสัญลักษณ์ช็อตนี่ก็จะหายไป เป็นส้มตัวนี้หายไป ถ้าเผื่อช็อตลงมาอีกทีมันก็มันก็จะเป็นสีส้มขึ้นมานะฮะ ทีนี้ลักษณะว่า ทำไมเบรกเกอร์บางตัวมันถึงดีด ดีดอยู่เรื่อย เพราะว่าแอมป์มันไม่พอนะฮะ อย่างกรณีห้องทั่วไปเนี่ย ที่เราใช้อยู่ห้องนอนอะไรเนี่ย นะก็ไม่ไม่มีไม่มีไฟอะไรมากก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า แอมป์ก็ใช้ได้นะฮะ ยกเว้นแอร์นะฮะแอร์ก็จะมีเบรกเกอร์เข้าต่างหาก แต่ถ้าเผื่อไฟไม่พออย่างกรณีห้องครัวเนี่ย เราใช้ ใช้ไฟแล้วยังมายังตัดอยู่ เบรกเกอร์ก็จะดีดขึ้นไปเรื่อยนะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนให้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 แอมป์มันมากขึ้น เพราะมันจะมีไมโครเวฟมีตู้เย็น มีเครื่องซักผ้า นะฮะ รวมกันเนี่ยไฟก็ต้องมันก็จะมากขึ้น เราก็ต้องใช้เป็น สามสิบ แอมป์ นะฮะถึงจะพอคุมไฟในห้องครัวให้ได้ นะฮะอย่างก็ เวลาก็ใช้พร้อมกันในตู้เย็นต้องเสียบตลอดไมโครเวฟใช้เครื่องซักผ้าใช้ มีเตารีดเข้าไปอีก ต้องใช้ถึงสามสิบแอมป์นะฮะเราก็เลือกใช้ฮะ เลือกใช้ตามขนาดนะฮะ เพราะว่าเบรกเกอร์นี่จะมีบอกหมดนะฮะไอตัวนี้มันก็เป็นเขี้ยวสำหรับล็อก นะฮะ ไฟก็ ไฟเราก็จะจะล็อกเข้าที่นี่แล้วที่นี่ก็เป็นสายสำหรับต่อไปใช้งาน นะฮะเพราะบางทีเนี่ยช่างช่างก็จะ ไม่ไม่เข้าใจก็จะเอาสายไปรวมกันเยอะมันก็จะตัด อ่าเราก็ต้องแยกกันระหว่างที่ไฟเราใช้ตรงนี้เป็นครัว เป็นห้องข้างนอกเราต้องแยกให้เป็นส่ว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 น เมื่อเวลามีปัญหาเราจะได้ทราบว่าส่วนไหนช็อต หรือว่าใช้ไฟเกินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะเราจะเช็ครู้แต่ถ้าเผื่อเราไปรวมกัน อ่า ซ็อกเก็ตมันมีเหลือเราก็ต้องหาซ็อกเก็ตมารุ่นนี้เป็นของ Square D เราก็มีขายครับตัวหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองครับ นะเราก็จะเลือกให้แอมป์มากขึ้นไปหน่อย นะแต่ถ้าเผื่อเราโยกขึ้นไปมันช็อตเป็นสีส้มแสดงว่าวงจรภายในห้องเราเนี่ย มันลัดวงจรแล้ว โยกขึ้นไปมันเด้งกลับอยู่ตลอดเวลานี่นะฮะเราก็ต้องหาสาเหตุว่า ไฟมันช็อตตรงไหน นะฮะ ฉะนั้นฉะนั้นเออลูกเซอร์กิตเนี่ยมีความหมายมากเราจะต้องแยกเป็นห้องไปเลยฮะซ้ายไปขวาเลย เวลาตัวไหนช็อตเนี่ยเรารู้ทันทีเลย นะฮะ ว่าตรงไหนช็อตอย่าอย่าเอาสายมารวมกันนะฮะบางคนไม่เข้าใจไปรวมสามสิบแอมป์ข้างล่างทั้งหมดเลย เวลาช็อตนี่มืดหมดเลย ไม่ทราบเลยว่าสาเหตุช็อตตรงไหนเพราะว่าเราไปรวมสายกันไปหมด เราต้องแยกเป็นลูกเซอร์กิตให้ได้ครับ นะอันนี้เป็นของแคปที แคปทีนี่ก็รุ่นนี้ก็จะไม่ค่อยมีของเข้ามาแล้วครับเพราะว่าเริ่มหายากขึ้น นะ ลักษณะการใช้งานก็จะจะเหมือนกัน นะฮะเพราะว่าพวก contact ยึดอะไรเขาแข็งแรงมากฮะ เขาจะมีเป็นก้ามเหล็กขึ้นมายึดเลย นะฮะ อันนี้สิบห้าแอมป์นะฮะผมก็จะ สะสมอะไรพวกนี้แหละครับไว้ อันนี้ยี่สิบแอมป์ นะฮะ เมื่อเราเลือกใช้ ลูกเซอร์กิตนี้ให้ได้เนี่ย ความปลอดภัยก็จะมี นะฮะ เพราะว่าส่วนส่วนใหญ่แล้วดินก็จะสมมุติดินก็จะมีเป็นบาร์กาวของดินโดยเฉพาะเลย ส่วนไฟที่จะเลี้ยงนี่ก็มาเข้าแต่ละซ็อกเก็ตตัวนี้ครับ ก็เป็นบาร์ของไฟเป็นโหลดนะฮะ ผมก็เลยอธิบายสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ